สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน เร็ว สวัสดีค่ะ นี่อิจฉาเลเน่ ไม่ทำน้อง เน่ ฟีฟ่า ฟีฟ่า สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ เป็นแล้ว <laughs> สอนเมื่อวานวันนี้ทำเป็นเลย เลเน่พูดมากนะ เออ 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 ดู สวัสดีค่ะก่อน มีแต่ตัวอิจฉา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทำกันนะ ทำอะไรอะเลเน่ ทำอะไร เลเน่ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ ฟีฟ่ากลัว ฟีฟ่ากลัวเลเน่นะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ เร็ว สวัสดีค่ะเร็ว เร็ว สวัสดีค่ะเร็ว เร็ว ฟีฟ่าสวัสดีค่ะ เร็ว สวัสดีค่ะ อย่างนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะ เร็ว สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว เร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว เร็ว สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะนี่เร็ว เร็ว ฟีฟ่าสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว ฟีฟ่าเร็ว เร็ว ฟีฟ่าสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเร็ว เร็ว สวัสดีค่ะ อย่างนี้ สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน เร็ว เร็วดิ สวัสดีค่ะเร็ว เร็ว สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะดิ ไม่สวัสดี ไม่สวัสดีค่ะ กลัวเลเน่ เลเน่ดีกว่า เลเน่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว เร็ว สวัสดีค่ะ เนี่ย ก็มันไม่สวัสดีค่ะอย่างเงี้ย หนูไม่สวัสดีเหรอ หนูไม่สวัสดี สวัสดีค่ะ เร็ว เร็ว สวัสดีค่ะ เร็ว เนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว เร็ว ไม่ยอม ดื้อ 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 ฟีฟ่ามันดื้อนะ ไปแล้ว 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 ไป ไป ไปแล้ว เร็ว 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 สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว เร็ว สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว เร็ว สวัสดีค่ะเร็ว ไม่สวัสดีค่ะเลย สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ เร็วดิ สวัสดีค่ะเร็ว เร็ว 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 สวัสดีค่ะก่อน เร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าไม่สวัสดีก็ไม่ได้กินนะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว เร็ว เร็วดิ สวัสดีค่ะเร็ว เร็ว สวัสดีค่ะเร็ว ไม่สวัสดีค่ะ หนูดื้อ เดี๋ยวมารอดูว่าจะสวัสดีค่ะวันไหน